ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วกระพงครับไปอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยครับกระพงไซส์สวยครับ ไซส์สวยเลยครับกระพงไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ยโอ้โห ชะโดไซส์ประมาณสักโลกว่าครับผมสบายเลยอย่างนี้ยกสบายเลยครับ เกินเกินไอ้นะเกินเกินกำลังไง ไปอีกแล้วครับน่าจะเป็นกระพงครับ นะครับ Daytona ครับ Daytona T-Rex นะครับ กับรอก Silver Rhino ครับผมรอบเจ็ดครับผม ดู action กันนะครับ ลงสวยงามนะครับ เบรกเนียนนะครับผม เป็นไงครับนุ่น ครับโอ้ย
โอ้ โห
รบกวนเลยพี่ขอขอทีครับ
อุ้ย big big
ขอขอที่ขอที่ตรงที่ใหญ่จัดกลัวเลยอ่ะ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วกระพงครับกระพงอ่ะ ของผม ไปอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยครับกระพงไปสวยครับโดดเป็นไงครับนั่น โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ ดู action คันนะครับ action คันสวยงามนะครับผม ไซส์สวยเลยครับกระพงไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ยโอ้โห นะครับ หนังชีวิตว่าเปล่าไม่รู้แต่ว่าโหดๆหน่อยครับ คันสวยครับ action ดี ครับผม ครับ โอ้โห ปองป๊อตเลยเว้ย เอ้ยจัดปองป๊อตเลยเนี่ย อืม โอ้ยตัวนี้วิ่งดีเลย อือโดดด้วยเป็นไงอ่ะ อืม โอ้ย เอาไอ้ไอ้ไอ้เลยหน่อยดิมันเกี่ยวค้างเกี่ยวค้างเสียวมือว่ะ
โอเค สายพี่มันจะโดน
เขาไม่
เกเรจังวะ เออเอามันขึ้นมาเลยดีกว่า เออ
โอเค อันนี้นะครับชะโดปลาไซส์ประมาณสักโลกว่าครับผมสบายเลยอย่างนี้ยกสบายเลยครับ ไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องเหลาหลีนะครับ
ปึ๊บนี่นะครับชะโดนะครับบ่อไพลอตนะครับ นี่มากับรอกกับคันอะไรครับ
อ่าคัน Daytona T-Rex นะครับ กับรอก Silver Rhino รอบเจ็ดนะครับผม
นี่นะครับ
โอเคนะครับกับชะโดใช้ประมาณสักโลครึ่งได้ครับ มานะครับ